สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆโคกไร่หนองนาโมเดลเลยครับผมเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ได้ดูแลดีมากๆเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number สี่ร้อยสิบเก้า นะครับ ขายที่ดินเหมาะสำหรับทำโคกไร่หนองนาโมเดลครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ สิบ ไร่ สามร้อยแปดสิบแปด ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อไร่ครับผม สำหรับบรรยากาศรอบๆข้างของที่ดินแปลงนี้ครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็จะมีบ้านสวนอยู่ประมาณ สี่ห้า หลังครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ก็จะห่างถนนลาดยาง ห่างไฟฟ้าประปา ห่างตัวหมู่บ้านประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับผม ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจที่ดินทำโคกไร่หนองนาโมเดลนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะติดถนนลูกรังหน้ากว้างถึง สามร้อยเก้าสิบ เมตรเลยครับ บริเวณสวนที่เป็นที่ไร่แล้วก็เป็นบ่อนะครับ เนื้อที่ประมาณ สี่ ไร่ครับ ส่วนอีก หก ไร่ สามร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ส่วนนั้นก็จะเป็นที่นาล้วนๆเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ ปลูกเรียงรายครับ ผมส่วนมากก็จะไปปลูกอยู่ขอบบ่อนะครับ ต้นมะพร้าวมีประมาณ สามสิบ ต้นนะครับ ส่วนต้นกล้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ ยี่สิบ กว่าต้นครับ นอกนั้นก็จะเป็นไร่มัน แล้วก็จะเป็นศาลา แล้วก็จะเป็นส่วนบ่อน้ำนะครับ ส่วนอีก หก ไร่แปลงนา เดี๋ยวแมนจะพาเดินไปชมนะครับ รอสักครู่นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ถ้าเปลี่ยนจากศาลาเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ แมนว่าที่ดินแปลงนี้น่าอยู่มากๆเลยครับ แล้วเราก็จะเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือว่าปลูกผักปลูกพืชผลนะครับ เอาไว้รับประทานครับผม หรือว่าถ้าอยากจะดำนาก็สามารถดำนาหว่านข้าวได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับผมมีความหลากหลายในการทำประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกด้วยครับ อาทิเช่นนะครับ ใกล้หมู่บ้าน ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ผมใกล้สวนอินทผลัมคูสินนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับผมแล้วก็จะใกล้ถนนซีเลนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มเอสโซ โกลบอลเฮาส์ บิ๊กซี หรือว่าจะใกล้รีสอร์ทร้านอาหารต่างๆนะครับ เพียงแค่ หกถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับบริเวณนี้จะเป็นตรงกลางของที่ดินนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะตั้งอยู่ที่บ้านหลุงตำบลสะจระเข้อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับที่ดินแปลงนี้จะติดป่าชุมชนอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับผม ป่าชุมชนมีขนาดใหญ่มากๆเลยครับสำหรับป่าชุมชนนะครับมีขนาดกว่า สามพันห้าร้อย ไร่เลยทีเดียวครับเป็นป่าที่อนุรักษ์ไว้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับทิศเหนือติดถนนกว้างถึง สามร้อยเก้าสิบ เมตรครับทิศใต้กว้าง สามร้อยเก้าสิบสาม เมตรทิศตะวันออกกว้าง สี่สิบแปด เมตรส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง สี่สิบเก้า เมตรติดป่าชุมชนครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยสิบ เมตรครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้จะห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดโรงเรียนด่านขุนทดโรงพยาบาลด่านขุนทดเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินนะครับ สามสิบ กิโลเมตรห่างจากถนนมิตรภาพครับ สี่สิบ กิโลเมตรหรือว่าจะห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชของเราเพียงแค่ หกสิบ กิโลเมตรครับ ถ้าท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับห่างเพียงแค่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับบริเวณนี้จะเป็นแปลงนาอยู่ท้ายที่ดินนะครับผมท้ายที่ดินตรงนี้จะติดกับป่าชุมชนนะครับ เดี๋ยวถัดจากตรงนี้ไปนะครับแมนจะให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศของชาวนานะครับที่เขาได้ดำนานะครับหรือว่าจะถอนกล้านะครับว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะครับสำหรับบ้านนอกของเราครับ
หาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้ เหน็ดเหนื่อยกดสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้าน
สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับท่านใดที่อยากออกมาอยู่ทุ่งนาแบบนี้นะครับอยากทำโคกไร่หนองนาแบบนี้ครับอยากออกมารับลมอยากออกมาได้บรรยากาศนะครับในยามเกษียณครับผมไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่ากับชีวิตบั้นปลายแล้วครับผมเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยจากการจากงานมาเยอะแล้วครับผมก็มาอยู่แบบมีความสุขของเราดีกว่าครับและสำหรับวันนี้นะครับแมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ